สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับคณิตศาสตร์ป ห้า กับคุณครูกัสหรือคุณครู Nuttawat Laisakorn นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของการหาผลคูณของทศนิยมกับทศนิยมโดยการตั้งคูณนะครับ แล้วก็วันนี้คุณครูก็มีคลิปที่น่าสนใจมาให้นักเรียนดูเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการหาผลคูณของทศนิยมกับทศนิยม โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนกันไปแล้วใช่ไหมครับ ไหนใครจำได้บ้างครับว่ามีวิธีการอย่างไรครับ ใช่แล้วครับ นักเรียนต้องเขียนทศนิยมในรูปเศษส่วนก่อน แล้วหาผลคูณกันแบบเศษส่วน จากนั้นเขียนผลคูณที่ได้ในรูปทศนิยมครับ สำหรับคลิปนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้วิธีการหาผลคูณของทศนิยมกับทศนิยม โดยวิธีการตั้งคูณครับ ก่อนอื่นเรามาทบทวนความรู้เรื่องการหาผลคูณของทศนิยมกับจำนวนนับโดยการตั้งคูณกันก่อนนะครับ ครูมีน้ำส้มอยู่สี่เหยือกตามภาพนี้เลยครับ โดยแต่ละเหยือกมีน้ำส้มอยู่ สองจุดสาม ลิตรครับ ครูอยากทราบว่าครูมีน้ำส้มอยู่ทั้งหมดกี่ลิตร ครูจะหาคำตอบได้อย่างไรครับ ใช่แล้วครับ ครูจะได้คำตอบหลังจากที่ครูสามารถหาผลคูณของ สี่ คูณ สองจุดสาม นั่นเองครับ เราจะหาผลคูณของ สี่ คูณ สองจุดสาม โดยการตั้งคูณนะครับ เริ่มจากนำ สี่ ไปคูณกับ สามส่วนสิบ ครับ ได้เท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ ได้ สิบสองส่วนสิบ หรือ หนึ่ง หน่วยกับ สองส่วนสิบ ครับ ดังนั้นเราจะเขียน สอง ที่หลักส่วนสิบ และทด หนึ่ง หน่วยนะครับ ต่อไปนำ สี่ ไปคูณกับ สอง หน่วย ได้กี่หน่วยครับ ใช่แล้วครับ ได้ แปด หน่วย แปด หน่วยรวมกับที่ทดไว้อีกหนึ่งหน่วยเป็น เก้า หน่วยนั่นเอง ดังนั้นเราจะเขียน เก้า ที่หลักหน่วยครับ ตอนนี้ครูก็ได้คำตอบแล้วนะครับว่าครูมีน้ำส้มอยู่ทั้งหมด เก้าจุดสอง ลิตรนั่นเองครับ หลังจากที่ครูแบ่งน้ำส้มให้นักเรียนดื่มแล้ว ตอนนี้ครูเหลือน้ำส้มอยู่ตามภาพนี้เลยครับ ครูเหลือน้ำส้มอยู่กี่เหยือกครับ ใช่แล้วครับนักเรียน ครูเหลือน้ำส้มอยู่ หนึ่งเหยือกครึ่งหรือ หนึ่งจุดห้า เหยือกครับ แล้วน้ำส้มที่เหลืออยู่นี้ มีทั้งหมดกี่ลิตรครับ ครูจะหาคำตอบได้อย่างไร ใช่แล้วครับ ครูจะหาคำตอบได้โดยหาผลคูณของ หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดสาม ครับ น้ำส้มที่มีอยู่หนึ่งเหยือกครึ่ง ครูจะแบ่งเป็นน้ำส้มครึ่งเหยือก รวมกับน้ำส้มอีกหนึ่งเหยือกครับ นั่นก็คือครูกระจาย หนึ่งจุดห้า เป็น ศูนย์จุดห้า บวก หนึ่งจุดศูนย์ ครับ ต่อไปจะหาปริมาณน้ำส้มในแต่ละเหยือกนะครับ เหยือกใบแรกที่มีน้ำส้มอยู่ครึ่งเหยือก มีน้ำส้มอยู่ ศูนย์จุดห้า คูณ สองจุดสาม ลิตรครับ และเหยือกใบที่สองที่มีน้ำส้มอยู่เต็มเหยือก ก็จะมีน้ำส้มอยู่ หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สองจุดสาม ลิตรครับ เริ่มจากหาผลคูณของ ศูนย์จุดห้า คูณ สองจุดสาม กันก่อนเลยนะครับ เราจะหาผลคูณโดยใช้ความรู้จากคลิปที่นักเรียนเรียนมาเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ นั่นก็คือหาผลคูณของทศนิยมกับทศนิยม โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนครับ ต้องเริ่มจากทำอย่างไรก่อนครับ ใช่แล้วครับ ต้องเริ่มจากเขียนทศนิยมทั้งสองจำนวนในรูปเศษส่วนก่อน แล้วจึงหาผลคูณกันแบบเศษส่วนนะครับ เศษส่วนคูณกับเศษส่วนหาผลคูณได้อย่างไรครับ เก่งมากครับ หาผลคูณได้โดยนำตัวเศษคูณกับตัวเศษ และตัวส่วนคูณกับตัวส่วนใช่ไหมครับ ได้ผลคูณเป็นเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ ได้ผลคูณเป็นเศษหนึ่งร้อยสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยครับ แบบนี้เมื่อเขียนในรูปทศนิยมต้องเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ ใช่แล้วครับ ต้องเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง นั่นก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ครับ ต่อไปหาผลคูณของ หนึ่งจุดศูนย์ คูณกับ สองจุดสาม กันบ้างนะครับ นักเรียนก็สามารถหาผลคูณได้โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วน ซึ่งก็ทำได้ในทำนองเดียวกันเลยนะครับ นักเรียนลองหาผลคูณด้วยตนเองดูนะครับ ครูจะเฉลยนะครับ ได้ผลคูณตามภาพนี้เลยครับ นั่นก็คือได้ผลคูณเป็น สองจุดสามศูนย์ ครับ ต่อไปเราจะนำปริมาณน้ำส้มในทั้งสองเหยือกนี้มารวมกันนะครับ นั่นก็คือนำ หนึ่งจุดหนึ่งห้า บวกกับ สองจุดสามศูนย์ ครับนักเรียน ได้ผลบวกเป็นเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ ได้ผลบวกเป็น สามจุดสี่ห้า นั่นเอง ตอนนี้ครูได้คำตอบแล้วนะครับว่า ครูเหลือน้ำส้มอยู่ สามจุดสี่ห้า ลิตรครับ จากตัวอย่างในข้อนี้นักเรียนเห็นไหมครับว่า การคูณทศนิยมกับทศนิยม เราอาจทำได้โดยกระจายจำนวนหนึ่งตามค่าประจำหลักครับ ซึ่งในที่นี้ครูกระจาย หนึ่งจุดห้า เป็น ศูนย์จุดห้า บวกกับ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ แล้วนำไปคูณกับอีกจำนวนหนึ่ง นั่นก็คือ สองจุดสาม ครับ จากนั้นนำผลคูณที่ได้มาบวกกัน เท่านี้เราก็จะได้ผลคูณของทศนิยมกับทศนิยมแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเขียนแสดงการคูณ หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดสาม ในแนวตั้งกันบ้างนะครับ เริ่มจากนำ ศูนย์จุดห้า คูณกับ สองจุดสาม ครับ ได้ผลคูณเป็นเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ ได้ผลคูณเป็น หนึ่งจุดหนึ่งห้า ต่อไปหาผลคูณของ หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สองจุดสาม ครับ ได้ผลคูณเป็นเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ ได้ผลคูณเป็น สองจุดสามศูนย์ นะครับ จากนั้นนำผลคูณที่ได้ ทั้งสองบรรทัดนี้มาบวกกันครับ ได้ผลบวกเป็นเท่าไหร่ครับ เก่งมากครับ ได้ผลบวกเป็น สามจุดสี่ห้า นะครับ เห็นไหมครับว่าเราสามารถหาผลคูณของทศนิยมคูณทศนิยม ได้โดยกระจายจำนวนหนึ่งตามค่าประจำหลัก แล้วนำไปคูณกับอีกจำนวนหนึ่ง จากนั้นนำผลคูณที่ได้มาบวกกันครับ คราวนี้เราลองมาหาผลคูณของ หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดสาม โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนกันบ้างนะครับ ควรเริ่มจากทำอย่างไรก่อนครับ ใช่แล้วครับ เขียนทศนิยมทั้งสองจำนวนในรูปเศษส่วนก่อนนะครับ ได้เป็นเศษ สิบห้า ส่วน สิบ คูณเศษ ยี่สิบสาม ส่วน สิบ ครับ การคูณเศษส่วนกับเศษส่วนหาผลคูณได้อย่างไรครับ ใช่แล้วครับ หาผลคูณได้โดยนำตัวเศษคูณกับตัวเศษ และตัวส่วนคูณกับตัวส่วนครับ ตัวเศษก็คือ สิบห้า คูณ ยี่สิบสาม นักเรียนลองหาผลคูณด้วยตัวเองดูก่อนนะครับ เฉลยครับ สิบห้า คูณ ยี่สิบสาม หาผลคูณได้โดยกระจาย สิบห้า เป็น ห้า บวก สิบ ครับ เริ่มจากนำ ห้า ไปคูณกับ ยี่สิบสาม นะครับ ได้ผลคูณเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อไปนำ สิบ ไปคูณกับ ยี่สิบสาม นะครับ ได้ผลคูณเป็น สองร้อยสามสิบ ครับ และนำผลคูณที่ได้ทั้งสองจำนวนนี้นะครับ มาบวกกัน ได้ผลบวกเป็น สามร้อยสี่สิบห้า ครับ ดังนั้น สิบห้า คูณ ยี่สิบสาม เท่ากับ สามร้อยสี่สิบห้า พิจารณาตัวส่วนบ้างนะครับ สิบ คูณ สิบ ได้เท่าไหร่ครับ ง่ายเลยใช่ไหมครับ ได้ หนึ่งร้อย นั่นเอง ดังนั้นเราจะได้ผลคูณของเศษส่วนทั้งสองจำนวนนี้เป็น เศษ สามร้อยสี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย ครับ ต่อไปจะเขียนผลคูณที่ได้ในรูปทศนิยมนะครับ ต้องเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ ใช่แล้วครับ ต้องเป็นทศนิยมสองตำแหน่งครับ ได้เป็นเท่าไหร่ครับ เก่งมากครับ ได้เป็น สามจุดสี่ห้า นั่นเอง นักเรียนลองสังเกตนะครับ ข้อนี้เราสามารถหาผลคูณของ หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดสาม ได้เมื่อเราทราบว่า สิบห้า คูณ ยี่สิบสาม ได้ผลคูณเป็นเท่าไหร่ ใช่แล้วครับ สิบห้า คูณ ยี่สิบสาม เราได้ผลคูณเป็น สามร้อยสี่สิบห้า ใช่ไหมครับ นักเรียนต้องอาศัยความรู้ในคลิปที่เรียนรู้มาก่อนหน้านี้นะครับ ว่าการคูณทศนิยมกับทศนิยม ผลคูณเป็นทศนิยมที่มีจำนวนตำแหน่งของทศนิยม เท่ากับผลบวกของจำนวนตำแหน่งของทศนิยมที่นำมาคูณกันครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้ ทศนิยมที่นำมาคูณกันเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกับหนึ่งตำแหน่ง เมื่อนำมารวมกันแล้วจะเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ ดังนั้นผลคูณของ หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดสาม ต้องเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง นั่นก็คือ สามจุดสี่ห้า นั่นเองครับ ลองมาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะครับ หาผลคูณของ สามจุดเก้า คูณ สองจุดศูนย์ห้า ครับ วิธีที่หนึ่ง เขียนแสดงการคูณในแนวตั้งครับ เริ่มจากกระจาย สามจุดเก้า เป็น ศูนย์จุดเก้า บวก สามจุดศูนย์ ครับ ต่อไปหาผลคูณของ ศูนย์จุดเก้า คูณ สองจุดศูนย์ห้า ครับ ซึ่งหาได้โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วน นั่นคือเขียนทศนิยมทั้งสองจำนวนในรูปเศษส่วน แล้วจึงหาผลคูณนะครับ นักเรียนลองหาผลคูณด้วยตนเองดูนะครับ เฉลยนะครับ ได้ผลคูณเป็นเศษ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ส่วน หนึ่งพัน ครับ เขียนในรูปทศนิยมได้อย่างไรครับ เก่งมากครับ เขียนในรูปทศนิยมได้เป็น หนึ่งจุดแปดสี่ห้า ครับ ต่อไปหาผลคูณของ สามจุดศูนย์ คูณ สองจุดศูนย์ห้า ครับ และในทำนองเดียวกันนะครับ สามารถหาผลคูณได้โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนครับ ได้ผลคูณเป็น หกจุดหนึ่งห้าศูนย์ ครับ เมื่อเราได้ผลคูณทั้งสองนี้แล้วนะครับ ต่อไปต้องนำผลคูณทั้งสองนี้มาบวกกันครับ ได้ผลบวกเป็นเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ ได้ผลบวกเป็น เจ็ดจุดเก้าเก้าห้า ครับ ดังนั้น สามจุดเก้า คูณ สองจุดศูนย์ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดเก้าเก้าห้า ครับ ลองมาดูวิธีที่สองกันบ้างนะครับ เริ่มจากหาผลคูณของ สามสิบเก้า คูณ สองร้อยห้า ครับ กระจาย สามสิบเก้า เป็น เก้า บวก สามสิบ ครับ หาผลคูณของ เก้า คูณ สองร้อยห้า ได้เป็น หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ครับ ต่อไปหาผลคูณของ สามสิบ คูณ สองร้อยห้า ได้ผลคูณเป็น หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ จากนั้นนำผลคูณที่ได้ทั้งสองจำนวนนี้นะครับ มาบวกกัน ได้ผลบวกเป็นเท่าไหร่ครับ เก่งมากครับ ได้ผลบวกเป็น เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ เนื่องจากผลคูณของ สามจุดเก้า คูณ สองจุดศูนย์ห้า ต้องเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งนะครับ เพราะทศนิยมที่นำมาคูณกันเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งกับทศนิยม สอง ตำแหน่ง หนึ่ง ตำแหน่งรวมกับ สอง ตำแหน่งเป็น สาม ตำแหน่งครับ ดังนั้น สามจุดเก้า คูณ สองจุดศูนย์ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดเก้าเก้าห้า นั่นเองครับ รู้กันไปแล้วนะครับ เรามาสรุปความรู้กันครับ การคูณทศนิยมกับทศนิยมอาจทำได้โดย กระจายจำนวนหนึ่งตามค่าประจำหลัก แล้วนำไปคูณกับอีกจำนวนหนึ่ง จากนั้นนำผลคูณที่ได้มาบวกกันครับ และการคูณทศนิยมกับทศนิยม ผลคูณที่ได้เป็นทศนิยม ที่มีจำนวนตำแหน่งของทศนิยม เท่ากับผลรวมของจำนวนตำแหน่งของทศนิยมที่นำมาคูณกันครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ
เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่เรียนดูคลิปที่น่าสนใจแล้วมีความเข้าใจมากน้อยขนาดไหนครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ขอฝากแบบฝึกหัดในหน้า เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า นะครับ ให้เรียนทำข้อ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด นะครับ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด นะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากแบบฝึกหัดให้เรียนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่นะครับ วันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย